สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษย์ ลำเพลิน Official นะครับ ช่างมาฮอดแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย อีหยังก่อนนี่ไหม เอาขึ้นนะ นี่ครับพี่น้อง
ไม่หลงกันเลย
บ่หลงกันเลยแหละครับ หลงคันนาเสียคันเบ็ดนะครับ หลงทางเสียเวลา หลงคันนาเสียคันเบ็ด เอาพี่น้อง ช่างมาฮอดจอดถึงแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง มาแน่ครับ
มาแน่อย่างเงี้ยเหรอ มาเบิดปีแล้วนะ
ผมฝันว่ารถผมยางฮั่วเนี่ยหกเส้นเลยครับ แต่ว่ามันมาฮั่วคันนี้ครับ <laughs> มันมาแตกคันนี้ครับ นี่ว่าฝันนี่รถผมนี่ครับ บ่แม่นรถ <laughs> พุ่นนี่ครับ รถคันพุ่นครับ บ่แม่นรถคันนี้เลยครับ แต่ว่าคันนี้มันแตกคันนี้ครับ นี่ครับ ชาชิดเนี่ยครับ เป็นคนผู้ควบคุมยานครับ อันนี้เขาเอิ้นหยังครับเนี่ย เขียนนี่ ทางผ่านปะ ทางผ่านเนาะ โอ้ เอาออกนะ ฮะ นี่เกี่ยวตาช่างนี่เบ็ดน่ะ โอ้ มาแม่ มันฮั่วย้อนเบ็ดเดี๋ยวนี้บ่ ฮะ ว่าแม่นเบ็ดนี่เกี่ยวบ่ แม่นบ่ เนี่ย มีดวงเบ็ดดวงนี่ เกี่ยวยางแตกอ่ะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ อาชีพนี้หากินได้ตลอดเลยเนาะ อาชีพปะยางเนี่ย กับอาชีพตัดผมครับ อ้าว โอ้ อมโอตื่นเลย อมโอ โอ้ อมโอลงมาแล้วเว้ย รถโยกก็ตื่นแล้วเว้ย อมโอ ลูกชายพระโอ <laughs> โอ อมโอ อมโอ ลูกชายพระโอ เนี่ยพี่น้อง จะทำการถอดนะครับ ถอดเราก็จะเอายางไปพุ้นครับพี่น้อง เอาไปปะที่ร้านครับ คันปะได้กับปะ ว่าปะได้ก็เปลี่ยนครับ เพราะว่ามียางอะไร เป็นยางใหม่เส้นหนึ่งอยู่ครับ ใหม่อยู่ครับ
ใส่มา มาไปถ่ายหนังวัดหนองสิงห์
ใส่ยางอะไรอ่ะ ซื้อไม่ใส่ได้ติยังไง
ยางไม่ใส่
ฮะ ยางไม่ใส่เลยบ่ ยางไม่เป็นยางอะไร ใหม่มือหนึ่งเลยนู่นนี่
แม่น
โอ้ เอา ก็ดีเลยครับ เอายางอะไรใส่ใหม่เส้นหนึ่ง แล้วก็ยางใหม่อีกเส้นหนึ่งมาใส่คู่กันพอดี
พี่น้องบ่เฮ็ดหยังได้แต่คลิป
ครับ เดี๋ยวผมเป็นยังครับ
ลงแต่ยูทูบ
<laughs> นี่ครับพี่น้อง อยู่ทางผ่านนะครับผมได้ส่งนะครับนี่หลักกิโลครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่งหลักกิโลครับ มันมือนี้มันหยังเนาะ
วันนี้วันอาทิตย์ครับ
เอ้ยโอ้ยเลขสิออกมาหน่อยเนาะ นี่ครับ หลักกิโลได้เลยพี่น้องสวัสดีครับบัววันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
จราจร้เพิ่งมาครับน้ำหมดขวดนึงครับโบกรถ
ฮะ ไปโบกทำไมเขาไม่จอดหรอกไม่ต้องไปโบกเดี๋ยวจะไปอยู่
บอกว่าขอหน่อย <laughs> หมดแล้วน้ำหมดแล้ว
ฮะ แล้วไม่ต้องไปโบกเขาเราจะไปอยู่ นึกว่าไปโบกเขา
ขอน้ำหน่อยน้ำหมดแล้ว
นี่ครับพี่น้องกม นี่ครับพี่น้อง ทางหลวงหมายเลข2061นะครับ อยู่กมที่2นะครับกมที่2หน้ามุ่งหน้า พุทธไทยสงฆ์20 โลนะครับ นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ
ต้องมีได้
ถ้าเรามาทางนี้
อำเภอพลกิโล
เราไปหนองสองห้องนะครับหนองสองห้อง15 กิโล ไปอำเภอพลนะครับอำเภอพล37 กิโล
แต่ดู GPS เขาส่งมาแล้วเมื่อกี้อีก56 กิโล
ครับผมห่างจากงานเรานี้ มุ่งหน้าไปทางงานครับ ห่างจากงาน50เท่าไหร่นะ
56 กิโลครับ เมื่อกี้ทีมงานปักหมุดมาให้แล้วครับ
ปักหมุดมาแล้วถึงแล้วนะทีมงานรถบัสไปถึงแล้วปักหมุดมาให้ห่างจากงาน56 กิโลนะครับเราอยู่ที่ นี่นะครับกม นี่นะครับพี่น้องกมที่2นะครับ
ปักหมุดมาให้ครับเมื่อกี้ครับ
ครับพี่น้อง อุ้ยแดดร้อนอัศจรรย์เลยครับ ทีมงานเราครับไม่ทิ้งใครไว้อยู่เบื้องหลังนะครับ จอดเบื้องกันครับพี่น้องเบื้องกันแย่งกันครับ เกียงก็ใช้เกียงหนังรถป่ะคือไปแอบหอยยังไงเนี่ยวะ นี่หนังรถป่ะ บอกมันแอบหอยยังไงนะ แอบให้มันอยู่ในเส้นนะ
อ๋อมันเละเสร็จ
เนี่ย แอบให้มันอยู่ในเส้นถอยไปเดินหนาไหมอยู่ในเส้นนะ พี่น้อง อันนี้รถช่างเรานะครับ เดี๋ยวเราขอ <laughs> เราต้องเข้าร่มก่อนนะครับเอา พี่น้อง
ดีอยู่
นุ่นหล่อไหม
ฮะ
นุ่นหล่อไหม
มันดึงเบรกมือ
เห็นมืออยู่ป่ะหรอพ่อ
อยู่
ดูกับนุ่นหล่อเดี๋ยวเห็นมากันเลยเอาการแบบนี้ทำดีก็แจกดิ
หลายทำได้
ฮะ
หลายทำได้
แอน
ทางมาแต่ไหนครับ
สามารถทางจากนี้ประมาณ8 กิโลครับ หน้าหลังนะครับหน้าหลังหนูล้อหน้าหลังเลย
ทางจะมี8 กิโล
นี่ครับ
นึกว่าไปแล้วไหม นึกว่าไปแล้ว
สิไปใช้ครับเอาเราต้องดูแลกันเราต้องดูแลกัน
นึกว่าไปก่อนแล้ว อ๋อจะไปด้วยกันโอเค เราทีมงานบางส่วนหอดแล้วเนาะมาครับ
รถบัสถึงแล้ว4 คันแล้วก็มีพยุทธนะครับถึงแล้วแล้วก็มี ทีมประดับนะครับถึงแล้วตอนนี้อยู่เบื้องหลังเรามีแค่ทีมงานพี่เอ็ดดี้นะครับที่ยังมาไม่ถึงเรา
เพราะวันกับท่านไหนมาหรอกว่า
ครับผม
ดีพอดีหอดเดินไปกันครับเข้า
มัดไปเลย ไม่ใช่ยังก็ได้ครับพี่น้อง เอา
เป็นไฟอะไร ตัดถิ่มไว้ละ
เชือกอะไร
พี่น้องก็คือสถานการณ์ครับ
ยาวหัวหรือยัง
ไอ้มัน เบียดดินแมนมันเบียด
มันเรียมขึ้นมาจะมาอีกยังไม่ได้ดิ เออ
บ่พี่
มันเอียงไหมมันเอียงมันต้องยับมันต้องยับไม่เลี้ยงมั้งพี่ดิ ไม่เลี้ยงมันเอียง ติไม่เลี้ยงมาทางนี้
ฮะ ขอข้างใน ขอแทนตัวสมเลย ได้อยู่ จะมาให้น้องออกก่อนดิ
อ๋อมาครับระวังระวังระวังครับระวัง มันนิดนึงกันวะมันตีนิดนึง
เนาะ ท่านไหน
ไหลไปไหน
ฮะ
ไหลไปไหน เอาแค่ตัวสมแหม
ขอไว้ได้
ย้ำ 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 มันติดแล้วบ่ มันแรงติดแล้วบ่ ย้ำออกมาทางนี้ นะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ